วันนี้ก็อย่างที่เกิดไปแล้วเนี่ยทางก็ต้องเป็นหูซึ่งเป็นหูพลังงานธาตุทองอที่มีพลังงานธาตุดินและที่สำคัญคือเป็นช่วงเวลาที่ส่งผลดีกับกระต่ายน้ำด้วยการที่พลังงานธาตุทองหายากกับดินหายากเนี่ยมันก็เลยทำให้ความอะไรที่ก่อเกิดเป็นใหม่ก็เป็นไปได้ยากอเพราะเป็นไปได้ยากเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ในช่วงของการที่คุณจะไหว้ตุจีงี้ยเนี่ยที่รับเทพบโชคลาศเลยสับซื้อสุดขั้วปีนี้อาจจะไหว้ให้ตายอาจจะไม่ได้พลังก็ได้แต่ในระบบวิชาชั้นสูงข,ของเหมาซาเนี่ยมันมีค่ายคาถาเขาเรียกหูค่ายคาถาหูใค่ายคาถาที่จริงมันเป็นฮู้ผืนใหญ่แต่เราย่อมันเป็นฮูผืนเล็กลอ๋อจัยอดย่อลงมาช่เพื่อให้ทุกคนได้ใช้ได้ใช้ได้เพื่อให้ทุกคนได้ใช้ได้มาเป็นหูค่ายคาถาอ่าเทพโชคลาภประธานพร ใครที่หวังอยากจะมีโชคลาภมีการก่อเกิดงานใหม่ๆหรืองานที่ตัวเองทําเนี่ยอยากให้ลาบลื่นและมีลูกค้าใหม่ๆรอบเรื่อลาานรูเทีโชคลาภและที่สําคัญคือสุขภาพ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 ของในปีนี้หกหกเนี่ยในเรื่องของชัยภูมิประเทศไทย โรคแปลกมีแน่นอนมีอีกเหรอยาโรกแปลกอ่ะแน่นอนแปลกกว่าที่เป็นอีกแปลกกว่าที่เป็นแปลกวปปลกว่าโควิดนี่อีกอ่ะใช่แล้วก็เป็นโรคใหม่เลยซึ่งไม่ใช่โรคโควิดกลายพันธุ์แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยสมาชิกรายการวัตฑสยามเนี่ยต้องเอาตัวเองให้รอดให้ได้เพื่อพลังงานปีเนี่ยมันเราคำนวณตั้งแต่ทีแรกแล้วว่ามันขาดมันขาดทองมันขาดดินเครืการที่มันเป็นกระต่ายน้ำอามันขาดทองมันขาดดินเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้องดูว่าเราจะต้องหาทางรอดยังไงอืสวัสดีปีใหม่สมาชิกรายการปรรสยานทุกคนครับยอย่างเป็นทางการอาจารย์กอนออินผมขอถามนิดนึงปีใหม่ปีเนี้ ตะกุดการชงเรียงสําคัญแมาจาย์ตะกุดการชงพวกได้ตลาดชีวิตเพราะว่าสมาชิกของมนตะบามงคนนั่งใหม่ไหมก็กลัวปีนี้หนูชงไหมครับอถ้ากลัวชงพกเลยตะกุดการชงนะจย์ใช้ได้อยู่ใช่ไหมใช้ได้ตลาดชีวิตใช้ได้จอดชื่อได้ตลอคตะกุดการชงใช้ได้ตลาดชีวิตครับผมเช่าครั้งเดียวใช้ได้ตลาดชีวิตโอ้้มแล้วก็ที่สําคัญคือเวลาไปงานอวบมงคลงานศพงานฝังศพโรงพยาบาลพกเลย พกได้เลยอาจารย์มันกันได้โอเคมันกันมันกันพลังงานร้ายได้ครับผมอ่าแต่ถ้าเกิดว่าอยากให้พลังงานร้ายเป็นพลังงานดีก็ต้องห้าผีขโมยโชคแวร์ทย์ที่แล้วมีค่อยคู่กับทั้งยิ่งเวิร์กก็ไอาจารย์ใช่ก็คือเรามีอยู่แล้วก็พกได้เลยออ่โเคผมบอกว่าผู้ห้าผีทย์ที่แล้วต้องมีครับผมไปก่อนที่ต้องมีอาจารย์นิดนึงค่ะอย่างตะกุดกันชงอะค่ะมีอ่าเขาเรียกอะไรต้องเปลี่ยนไหมอาจารย์ ไม่จะเป็นไม่มีโอกาสต้องเปลี่ยนใช่ไหมไม่ไม่เหมือนคาซิมาที่บวมดำไม่ไม่ไม่มีออกไหายอย่างเดียวห้ามหายอย่างเดียวไม่ได้เสียหายไม่ได้ไม่คือมันเป็นพลังงานธรรมชาติมันก็เลยไม่มีพลังงานธรรมชาติอะไรไปทําให้มันเสียได้โอเคเป็นพลังงานธรรมชาติครับคดมันมันเป็นในวิชาหมาสัยเขาเรียกว่าวัตถุเวทวัตถุเวทวัตถุเวทก็คือเป็นการหลอมรวมระหว่างวิญญาณกับพลังงานอ่าแล้วก็ใช้เทพบังคับ คือทั้งที่พบว่าเกิดกวนชงอ่ะแค่ครัวอย่างเดียวอย่าให้มันหายแค่นั้นเองห้ามหายอย่างอื่นไม่ต้องกลัวเลยไม่เเป็นซีีรยสข้ามจ่าอะไรไม่หายไม่เสื่อมตั้งงั้นโอเคเถ้าเป็นพลังงานอ่าแล้วมันก็กันพลังงานร้ายได้อ่ากวนชงอ่าแล้วยังมีอ่ะมีมีนิดเดียวนั่นสิเห็นพูดถึงวัตถุสมาชิกถามมาถามมาถามให้คือนเขากลัวชงเงินกลัวชงกลัวชงอะไรอาจารย์ก็เลยถามมาสมาชิกพีนี่น่ากลัวน่ากลัวจ่าใช่ คือถ้าเอาปฏิทินทุกปฏิทินใปัจจุบันเนี่ยครับเขาใช้ระบบจันทรคติอ่ามันก็จะตุจ,จีนปีใหม่จีนเร็วมันจะอยู่ในเดือนในเดของมกราแต่ถ้าใช้ปฏิทินสุริยคติครับยังไงก็เปลี่ยนในวันที่สี่กุมภาอ๋อก็ยังเร็วอยู่ดี ไม่ก็สี่กุมภาโดยปกติ๋อ้โหตื่นสี่กุมภาประมาณนี้แหละไม่เกินไม่เกินอย่างอยู่ในข้าวเกี่ยวของเดือนกุมภาอ่าอ่าอก็คือถ้าเอาตาปฏิทินสุริยคติวิชาเหมาซานเนี่ยใช้สุริยคติไม่ได้ใช้จันทรคติอ๋อถ้่นหมายความาใช้สุริยคติอะไรใช่ความแม่นยำเลยแม่นกว่า๋อแม่นกว่าจันทะเขาอต็มกว่าเยอะแม่นกว่าเยอะตาแม่นยำแม่นกว่าเยอะ แต่คนเรียนปฏิทินสุริยคติมีน้อยมีบอกว่าสุริยคติเราจะเปลี่ยนปีจริงก็สี่กุมภาใช่ไหมจ๊ะสี่กุมภาเวลาประมาณสิบโมงสี่สิบเจ็ดนาทีสิบโมงสี่เจ็ดคือเปลี่ยนเปลี่ยนปีนักษัตริย์เปลี่ยนนักษัตริย์ปีอ๋อโอเคเข้าเข้าสู่กระต่ายกระต่ายอ๋อซึ่งถ้าตามปฏิทินสุริยคติเนี่ยปีนี้เป็นกระต่ายน้ำกระต่ายน้ำกระต่ายน้ำพลังหยินอ่าหยินหยินกระต่ายน้ำพลังหยิน หิงกับหยางก็คือพลังงานด้านมืดอ่ะหิงพลังพลังหญินเป็นน้ําพลังหญินซึ่งกระต่ายกระต่ายน้ําพลังหินในครบรอบของสุริยคติปีเนี่ามันจะทําให้ขาดธาตุทองกับธาตุดินขาดธาตุทองธาตุดินธาตุทองกับธาตุดินอือ้ธาตุดินกับธาตุทองเนี่ยไม่มีพลังสับราอีแล้วธาตุดินมาแล้วเชียวจินธาตุสีธาตุดินนะนะวันนี้ก็จะเป็นน้องเป็นธาตุเป็นธาตุทองโอเคเนี่ยเห็นไหมสมาชิกผมบอกแล้วว่า อาจารย์อ่ะเขาวางแผนลูกพีแล้วใช่ค่ะถ้าเทียบปฏิทินเสวียคติปีหน้าอาจารย์พูดแล้วก็ต่ายน้ําหินค่ะจะขาดธาตุดินกับธาตุทองสัปะรดแล้วออกเป็นดินมาแล้วนะถูกต้องสัปดาด์นเป็นทองแล้วเป็นทองอ้โหแบบคิดว่าเป็นทองที่มีพลังงานดินได้เห็นะใครจะลุกสึดโต่าจะแข็ก็เป็นดินที่มีพลังทองอ้โห ถึงบอกไงครับพี่ถ้าพี่ตามมาจั์แขกอ่ะพี่จะแย่ได้ยังไงมีคนหวัแงแผนในคัำนี้ไม่ต้องอะไรไม่ต้องถึงพวกพี่อ่ะพวกผมอ่ะยังพบก,ก่อนเลย้เตพบมแล้วค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็อย่างที่เกินไปแล้วแน่นอนก็ต้องเป็นฮู้ซึ่งเป็นฮู้พลังงานธาตุทองอที่มีพลังงานธาตุดินและที่สําคัญคือเป็นช่วงเวลาที่ส่งผลดีกับกระต่ายน้ําส่งผลดีด้วยนะจ๊ะ ถ้าตาปฏิทินของสุริยคติเนี่ยในวิชาหมอซา่ยโชคในปีนี้หาได้ยากมากเพราะมันขาดทั้งดินและทองเราถึงบอกว่าโชคในหายากมากในปีนี้คือพื้นพลังดวงของจักรวาลเนี่ยอืมันขาดสองท่านี้อืเพราะฉะนั้นเนี่ยในสิ่งที่มันขาดได้รอนอสองท่านที่จะกลายเป็นของหายากเพราะมันขาดนี่มันต้องหายากในทางกลับกันพอมาเป็นเห็นเป็นรูปร่างด้วยตามันจะมีพลังงานรุนแรง อืยันจะมีพลังงานรุนแรงครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทองคํอปีนั้นอาจารย์ใบนะทองคําปีเนี่ยปีหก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 อาจารย์ใบนะรุนแรงนะรุนแรงหลังจากสีกุมงพาไปรุนแรงรุนแรงจะแพงจะแพงมากอาจารย์ทรรมานอาจารย์ธรรมานไม่เคยพลาดนะอาจารย์บอกแล้วนะสีกุมงพาจะแพงมากอืจะแพงนะที่ชนิดที่ว่าราคาไม่เคยเห็นเลยเป็นประวัิการใช่เพราะว่าธาตุทองก็มี ถ้าทองมันจะมีพลังแล้วก็ท่าดินมันจะมีพลังมันจะเกิดสงครามาซึ่งแน่นอนเมื่อไหร่มีสงครามทําให้ทองแพงใช่เพราะทุกอย่างไม่มีค่าทองจะมีค่าด้วีแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องฟังเรื่องนี้ให้ดีว่าช่วงสถานการณ์มันจะเป็นยังไงงานปาร์ติเราน้องหมวยต้องฟังดีๆสถานการณ์จะเป็นยังไง <laughs> แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยด้วยการที่พลังงานท่าทองหายากกับดินหายาก มันก็เลยทําให้ความอะไรที่ก่อเกิดใหม่ใหมก็เป็นไปได้ยากพอเป็นไปได้ยากเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงของการที่คุณจะไหว้ตุกจีงเนี่ยที่รับเทียบโชคลาภเลยสับซื้อสุขภาพปีนี้อาจจะไหว้ให้ตายอาจจะไม่ได้พลังก็ได้ไหว้ให้ตายก็ไม่เห็นผลประมาณนี้ได้ไม่ได้พลังก็ได้อาจจะไม่ได้พลังในเรื่องของพลังงาน เทพโชคลาภเฉพาะปีนี้นะที่จะพูดเนี่ยเฉพาะปีนี้แต่ในระบบวิชาชั้นสูงของเหมาซาเนี่ยมันมีค่ายคาถาเขาเรียกหูค่ายคาถาหูค่ายคาถาที่จริงมันเป็นหูผืนใหญ่แต่เราย่อมันเป็นหูผืนเล็กอ่อจัดย่อลงมาชเพื่อให้ทุกคนได้ใช้ได้ใช้ได้เพื่อให้ทุกคนได้ใช้ได้มาเป็นหูค่ายคาถาเทพโชคลาภประทานพรถูกถูกแล้วก็ประคับพลังงานให้อยู่ในปีของกระต่ายน้ําที่ทรงพลุนแรงอืเพราะนั้นในปีนี้หนึ่งปี เทพโชคลาภประทานพอที่รุนแรงแน่อ่าก็คือเป็นฮู้ประจําวันนี้อที่เราออกก็คือฮู้เทพโชคลาภประทานพรครับอ่าเป็นไข้กระถาฮู้เทพโชคลาภประทานพรโดยการดึงพลังงานของดินดินที่กลายเป็นดินระเบิดแบบรุนแรงเนี่ยเอามาให้ตัวเองมีพลังงานอ่าเพราะฉะนั้นใครที่หวังอยากจะมีโชคลาภมีการก่อเกิดงานใหม่ๆห,หรืองานที่ตัวเองทําเนี่ย อยากให้ราบลื่นแล้วมีลูกค้าใหม่ๆรบเพือนภาพรู้เทโชจร่าดประทานพรและที่สําคัญคือสุขภาพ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 ของในปีนี้หกกเนี่ยในเรื่องของชัยภูมิประเทศไทยในเรื่องของชัยภูมิประเทศไทยเนี่ยมันจะมีมรสุมมันจะมีมรสุมซึ่งแปลกมากมันไม่เคยเป็นยังไงยันทุกเดือน ทุก,ทกเดือนมรสุมฝนต,ตกเนี่ยอาจารย์มันจะมีมรสุมทุกเดือนปกติเนี่ยประเทศไทยรับมรสุมตะวันออกตะวันต,นตกอ่าใช่ซึ่งปีหนึ่งโดนเต็มที่สามรอบแต่ปีเนี่ยด้วยการเป็นพลังงานปีกระต่ายน้ําเนี่ยโดนทุกเดือนลงทุกเดือนเดี๋ยว็มีมยวก็มแล้วเป็นมรสุมที่ล่องมรสุมที่แปลกเพราะว่าเป็นล่องมรสุมระยะยาวล่องมรสุมจากมองโกลล่องมรสุมอะไรอย่างจากไกลๆยาวๆเลยอืา นิป so ีหน้าก็มีนลนิปีหน้าก็อกาดน้ําท่วมสูงอลย่เงียอาโอกาสน้ําท่วมสูงไหมเรายังไม่ได้คํานวณถึงขนกาสในพื้นที่ไหนจะเกิดอะไรแต่ด้วยที่ว่าเป็นพลังปีของมันเนี่ยโดยพลังงานดาวในวิชาหมาซตารเนี่ยกับชัยภูมิประเทศไทยที่มันฟ้องเนี่ยล่องล่องพัดผ่านมรสุมตะวันออกตะวันตกรวมถึงล่องการกดอากาศเนี่ยของประเทศไทยเนี่ยซึ่งมันจะอยู่ถ้าใครเรียนดาราศาสตร์เนี่ย เราจะอยู่ในร่องที่หนึ่งพันหนึ่งพันสิบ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 สองหนึ่งพันสิบสี่หนึ่งพันสิบหกหนึ่งพันสิบแปดห้าเส้นอ่าปลอมอปอมไปดูเรื่องนั่นไหนนั่นไหนไม่ค่อยดูเรื่องม,มันจะมีร่องมระสูตทั้งหมดห้าฤดูกาลของเราอะ่ะตามตำราจีนเป่งเลยอ,อ่าแต่ข้อดีก็คือชัยภูมิเราเนี่ย มันเป็นชัยภูมิของปลายมรสุมเราเลยไม่เคยโดนมรสุมหนักอ๋อเรามาอยู่ช่วงปลายที่พลังงานแต่พลังงานกระต่ายน้ําเนี่ยมันจะเป็นพลังงานที่มาจากใต้ดินออแล้วเราเนี่ยประเทศไทยอยู่ในเส้นวงแหวนไฟการเกิดรอยเลื่อนวงแหวนไฟใต้ดินไหวแผ่นดินไหวซึนามีเบลกาดประมาณนี้เลย มมียังไม่ได้คำนวยขนาดนั้นแต่แผ่นดินไหวมีแน่ๆง่ายๆประมาณนี้เอาว่ากาญจนบุรีไหวบ่อยกาญจนบุรีรันนองเนี่ยไหวบ่อยแน่เอางี้บันตัดสยามไม่มีผลกีกาญจนบุรีพังแล้วทุกคนตายหมดแล้วน้ำมาเร็วไม่ใช่ไม่ได้ขนาดนั้นเพราะว่าด้วยพลังงานเทยภูมิมันฟ้องมันเป็นแบบนั้นอ่าแล้วก็ภัยพิบัติมีแน่นอนโรคแปลก มีมแน่นอนมีอีกเหรอยารู<ม>้บ<ม>แปลกอะแน่นอนแ<ม>ปลกกว่าที่เป็นแ<ม>ปลกปกว่าที่เป็นแปลกกว่าโควิดนี่เหรอใช่แล้วก็เป็นโรคใหม่เลยซึ่งไม่ใช่โรคโควิดกลายพันธุ์ไม่ใช่โควิดกลายพันธุ์แล้วเป็นโรค<ล>ขึ้นมาใหม่เลย Oh oh. ยังไม่ได้คํานวณอย่างจริงจังว่ามันคือโรคอะไรแลงทำลายเลยค่ะอาจารย์ทำลายปอดเหมือนเดิมยังไม่ได้คํานวณยังไม่คานวณแต่ว่าอาจารย์ด้วยด้วยพื้นดาวแบบนี้อาจารย์แค่รู้ว่าพื้นดาวนี่จะทำให้เกิดโรคใหม่ขึ้นใหม่โรคใช่ก็เหมือนกับตอนที่เราคำนวณโควิดอ่ะออันนี้พอเรารู้ปุ๊บเราคํานวณเลยคำนวณต่อเป็นรูปการหายใจอาจารย์ถึงดูต่ออันที่เราดูแค่ว่ามันส่งผลมันจะเกิดโรคใหม่ยังไม่ใช่เราต้อง เราต้องไปดูดาวจริงบนฟ้าในชัยภูมิประเทศด้วยของที่บอกจา์าต้องไปบร์กาศอ่าแล้วก็ไปดูชัยภูมิประเทศว่ามันส่งผลยังไงอืมที่เรายังไม่ได้ดูแต่ด้วยพื้นฐานเบื้องต้นกระจกกระจกของหมาซาเนี่ยจะชอบนะมันบอกว่าถ้าดาวเป็นแบบนี้กล้องแคลกกาศเป็นแบบนี้ชัยภูมิประเทศเป็นแบบนี้มันจะเกิดเรื่องหนึ่งสองสามแบบนี้แต่จะเกิดหนักเบากับใครต้องไปคำนวณต่อต้องไปคำนวณต่อมันต้องไปดูดาวจริงที่ขึ้นอ๋อโอเคเพราะดาวจริงที่มันขึ้นเนี่ย สายตาเราที่เรามองเห็นดาวเนี่ยเราผ่านชั้นบรรยากาศหลายชั้นบรรยากาศอฮะาดาวแต่และดวงมันมีสีเป็นของอมันอแต่คนที่จะมองเห็นสีดาวอ่ะตาต้องมีหินหยางอืก็คือตาคือต้องเป็นคนที่เรียนมาโดยตรงม,มาสืบแยกได้ว่าดาว,ดาวดวงนี้สีอะไรสีอะไรก็ไ<อ>ด้ตาม,มีหินหยางตามหลักชาการสอนของเหมาซาซึ่งปัจจุบันไม่มีใครสอนแล้วอ่มามันก็ต้องไปดูว่าด้วยชั้นบรรยากาศที่เรามองเห็น มันก็จะมีวิธีการคํานวณแล้วดูว่าจะเกิดเรื่องอะไรจะเกิดเรื่องอทไหร่เหมือนตอนนั้นที่โควิดเนี่ยเราไปกินข้าวที่ตึกอะไรปรบยกใบยกอ่าก่อนล่วงหน้าสองปีใช่ใช่ใช่แล้วก็ไม่เคยบอกด้วยแต่เอาไปดูถ้ามึงเห็นกูจะไปยืนดูหน้าแล้วกูก็เดินดูปุ๊บเฮ้ยดาวนาคตข้างหน้ายสองปีมีปัญหา กูพูดแต่กูไม่บอกก็ได้อะไรถ้าวันนั้นถ้ามึงจำได้ที่ไปอยู่หมุนๆน่ะอ่าใช่ใช่ที่ไปกินวันั่นอ่ะนั่นสองปี่อไปีก่อนึ่ไม่อันนั้นคือเราเห็นในชัยภูมิเห็นด้วยบังเอิญบังเอิญบังเอิญการมองขึ้นไปได้เห็นอาจารย์ไปเพราะเราอยู่ในจุดที่สูงอามองเห็นด้วยบังเอิญแต่คราวนี้พอเราเห็นปุ๊บเราก็จำมาไว้คือข้อดีของสิ้นแสเนี่ยที่ต้องทําให้เป็นนิสัยเลยจาสังเกตต้องสังเกตพอสังเกตเห็นปุ๊บต้องเอามาวิเคราะห์ได้มันจะเกิดอะไรเหมือนกับบรอเนีย เราดูชัยภูมิปากแม่น้ําตะวันตกเอาไว้แล้วเราดูว่าเฮ้ยปีนี่มันส่งผลเรื่องนี้อแต่มันจะส่งผลรุนแรงหนักไปทางแนวไหนอะไรยังไงเนี่ยมันต้องมาดูต้องดูคนดีานดังจริแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยสมาชิกรายการประจัสยามเนี่ยต้องเอาตัวเองให้รอดให้ได้ด้วพลังงานปีเนี่ยมันเราคำนวณตั้งแต่ทีแรกแล้วว่ามันขาดมันขาดดินมันขาดดินด้วยการที่มันเป็นกระต่ายน้ํามันขาดทองมันขาดดินเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้องดูว่าเราจะต้องหาทางรอดยังไงอืแช่เราอยู่ลอดให้เศรษฐกิจของใครเป็นไงไม่รู้อแต่ให้มันตัดราสอมาชิกมันตาดต้องอยู่รอดต้องรอดนี่คือสโลแกนของเราแอืล้วก็เลยได้ออกหูอ่ามาซื้อห้าผีขโมยโชคใช่แล้วก็วันนี้ก็คือหูเทพโชคล่าประทานพรเพราะฉะนั้นเนี่ยหูเทพโชคล่าประทานพรเนี่ยใครได้ไปนะแนะนําว่าให้ไปใส่กรอบอันนี้ต้องใส่กรอบนะ อันดับแรกเบื้องต้นนะผืนที่หนึ่งให้ใส่กรอบใส่กรอบก่อน่าให้ใส่กรอบแล้วไปติดไว้กลางบ้านบริเวณไหนก็ได้กลางบ้านตรงไหนก็ได้แต่ต้องชันล่างต้องไปซ้ายไปขวาไปหน้าไปหลังต้องต้องชันล่างเท่านั้นอาจารย์ล่างบนได้หมดทุกชั้นไหนก็ได้ใช่แต่ขอให้เป็นกลางบ้านให้ให้บริเวณกลางบ้านแต่ซ้ายไปขวาหปไหนได้หมดเมื่อไหร่ที่พลังงานในบ้านส่งผลดีมันจะกลายเป็นโชคเลยอ๋อนี่คือกรณีเอาฮูไปติดกลางบ้าน อีกกรณีหนึ่งคือพกคู่นี้คู่กับห้าเทพโชคละห้าผีขโมยโชคห้าผีขโมยโชคู่กันด้คู่กันมันก็จะทําให้การขโมยโชคคันนั้นแปลแปลพลังงานมาเป็นทรัพย์สินเงินทองโชคลาภอีกต่อเนึ่ยโรเจ๋งวะต้องต้องพกคู่กันากับอันนี้มันใช้ใช้ด้วยสองโหมชาติติดบ้านติดบ้านกับพกแต่ด้าห้าผีขโมยโชคพกอย่างเดียวเราจะเข็นมือใช่แล้วก็ไว้ในรถดีอันนี้โดยเฉพาะรถคันไหนมีหูกิมบ้ายิ่งดี แต่ถ้าพกต่ําใช่ไหมคะอาจารย์ด้วยความเป็นเทพต้องด้วยความเป็นเทพอาจารย์แล้วเืจริง้นะเนี่ยเขาไม่ได้สนนะนะจีนจริงๆอ่ะไม่ได้สนแบบพกสูงพกต่ำแต่ด้วยความเป็นไทยแล้วเนี่ยเราพยายามมีความเคารพหน่อยความหมายของอาจารย์คนจีนไม่ได้สนใจเลยจะพกสูงพกต่ำทูอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอาจารย์อ๋อแต่ว่าให้มีความเคารพหน่อยแค่นั้นเองถึงเราจะพกต่ำเาะเ่อไหรที่ใจเราเคารพเนี่ยเราเหมือนกับเราน้อมกิดคำเป็นหนึ่งเดียวกับทีมงาน ถ้าสุรพกตับแต่เรานลบใหญ่ก็โอเคอยู่ได้ได้ได้หมดเข้าใจอะแต่เมื่อวามเมื่อต้นพกให้สูงไว้ก่อนแต่พกใส่พวงกุญแจถ่ายอะไรก็ได้ไม่ถือว่าตับแต่ถ้าใส่ในกระเป๋าเกงอะน่ะไม่ไม่ดีละเริ่มไ่ดีถ้าอยู่ในแค่พวงกุญแจอะไรยังไม่เป็นไรเหมือนได้เป๋าสมัยก่อนพกเป็นเครื่องรางญี่ปุ่นกระเป๋าสะพาอะไรประมาณอย่างนั้นะประมาณแบบมาใช้ใหม่ละ เพราะนั้นเนี่ยหูเทพโชคลาภเนี่ยจริงๆเป็นหูไข่กระถาถ้าจะเรียกชื่อมาได้ถูกก็คือค่ายกระถาทองไข่กระถาทอง <ugh> เทพโชคลาภเทพโชค่ายกระถาทองเทพโชคลาภที่นี่อาจารย์ญญคือมันเป็นหูที่แปลพลังงานธาตุดินดินก่อเกิดทองอทองดาวตำแหน่งดาวสองข้างตำแหน่งดาวสองข้างเป็นธ <จะ S 2> าตุดินดินหยินกับดินหยางอดินขาวกับดินเมืดดินสว่างเยนียดินสว่างกับดินเมืด แต่ให้เป็นพลังงานทองที่ส่งผลดีกับวิญญาณคนเป็นแล้วก็ส่งผลดีกับบ้านที่เป็นบ้านพลังหยางเ้ากับบ้านคนเป็นเ้ากับครูเนี่ยครูจะติดบ้านด้วยแล้วคุณจะพกด้วย่ึงจะดีคึงจะพกเพราะว่าติดบ้านเนี่ยมันติดแค่อันอยียวก็อยู่ในทางบ้านแหละใช่คุมได้หมดแต่พกเนี่ยถ้ามีครูห้าเทพโกห้าเทพอันนี้นี่นั็นเรื่อไม่มาพกเรื่องไม่แก่ครูห้าผีถ้าถ้าเป็นเด็กอ่ะพกแค่ห้าผีขโมยโชคพอ แต่เขาเขากับคนที่ทำวัยทำงานธุรกิจวัยทำงานคนจะไปทำงานทำงานทำธุรกิจอะไรอ๋อถ้าวัยทำงานคนจะพกสองชิ้นใช่ถ้าจะพกนะแต่ถ้านั่นเรียนไม่ต้องพกเขาคไม่ต้องพกแล้วพัดติดบ้านไว้เมื่อไหร่บ้านมีพลังงานจะแปลเป็นโชคเองค่ะแล้วเทศกาลที่จะไหว้ไอ้สิ่งเอะเอาไปตั้งไหวเลยนี่ไงกอดตั้งไหวได้ใช่ก็คือก่อนที่เราจะไว้กลางบ้านแล้วก็ไปตั้งไหวเลยอ๋อใส่กอดตั้งไหวก่อนตั้งไหวแล้วก็ปีเนี้ ไม่ต้องไปสนเทศโชคลาภมาทิศนั้นทิศนี้ทไม่ต้องสนเพราะจันแค่บอกว่าถ้าจะไม่มีผลอยู่แล้วถ้าเราไหวเพราะนั้นเนี่ยแค่ตั้งไหวหน้าบ้านแล้วรู้เนี่ยหันหน้าเข้าบ้านประมาณว่าไม่สนใจชี้ทางว่าจศัตรอจะมาทิศไหนไม่ต้องสนใจแล้วสนใจเราเอาหน้าบ้านเราเป็นหลักเอาหน้าบ้านแล้วก็เอาครูเนี่ยหันหน้าเข้าหน้าบ้านครูนีนะครูดีนะเอาครูเนี่ยหันหน้าไปขนาดบ้านเทศโชคลาภแล้วก็ใคร บางคนบอกอาจารย์ครับผมมีหูเทโชคลาภผืนผืนเก่าผืนแเหวสีเทาๆน้ำตาลน้ำตาลไม่มีผลนะไม่มีผต้องผืนนี้ต้องผืนนี้แล้วจะไปจากต้องผืนนี้ต้องเปลี่ยนไปเป็นผืนนี้โอเคเพ้นเนี่ยก็เหมือนเดิมอะราคาหนึ่งพันให้ทุกคนได้เช่าสบายสบายเช่าได้ราคาหนึ่งพันบาทใครที่อยากจะอยู่ลอดปลอดภัยแล้วก็หูนี้มีผลเกี่ยวกับเรื่องการพลังงานวิญญาณเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพด้วยสุขภาพด้วยใช่เพราะเมื่อไหร่ที่ทองแข็งแรงสุขภาพก็เสีย เพราะนั้นเนี่ยคูเนี่ยมันมีพลังมันไปไข่คาถาที่ใครที่ไม่สบายตั้งแต่ปีที่แล้วแปลกๆไม่หายโควิดลองโควิดลองคูมึงพกเลยกูรับประกันว่าหายโอเคต่อให้ลองโควิดก็้าหายลองพกเลยลองพกเลยพกเลยเพราะนั้นเนี่ยแล้วแต่ดูเลยว่าใครอยากได้ไงก็ว่าไปอ่าครับ